กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดแชร์โพสต์ใน Facebook นะคะสำหรับใครที่อยากได้ยอดแชร์เยอะๆนะคะ ก็สามารถใช้วิธีนี้ไปเพิ่มยอดกันได้เลยนะ และวิธีทำก็ง่ายมากๆเลย ยอดขึ้นจริงแน่นอน จะทำยังไงนั้นเรามาดูกันเลยนะคะ เว็บไซต์ที่เราใช้ในวันนี้ก็คือ เค เอ็ม Social นั่นเอง วิธีการเข้าสู่เว็บไซต์ก็เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์ได้เลยเราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วเนาะ เมื่อเข้ามาแล้วก็ให้ทุกคนนะคะ มาสมัครสมาชิกกันก่อนได้เลยนะ วิธีการสมัครก็ง่ายๆเลยกรอกชื่อผู้ใช้อีเมล รหัสผ่านนะคะ แล้วก็ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะ เสร็จแล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลย และถ้าใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วก็ให้ลงชื่อเข้าใช้งานผ่านบัญชี Gmail กันได้เลยนะคะ และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็ขอเรียกเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยดีกว่าเนาะเมื่อเข้ามาแล้วทุกคนก็จะอยู่ที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่แบบนี้เลย ก็จะมีทั้งหมวดหมู่และบริการให้เลือกกันตรงนี้เลยนะคะ และวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดแชร์โพสต์นะคะ ก็เลือกไปที่ Facebook ตรงนี้ได้เลย เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการนะ หาเป็นเพิ่มแชร์โพสต์ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ทุกคนกลับไป Copy Link กันได้เลยนะ แล้วก็นำลิงก์มาวาง ใส่จำนวนที่เราต้องการนะคะ เวลาเฉลี่ยของเราอยู่ที่ สิบสอง นาทีเอง ค่าใช้จ่ายแค่ สอง บาทนะคะ จากนั้นให้กดสั่งซื้อกันได้เลยเมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลยนะ สำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติมเลือกหมวดหมู่และบริการต่อกันได้เลยนะคะ ต่อมาในส่วนของการเติมเงินสำหรับสมาชิกท่านไหนที่เข้ามาใช้บริการแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะมาเติมเงินกันก่อนเนาะ ก่อนที่จะซื้อบริการต่างๆนะคะ ช่องทางการเติมเงินมีให้เลือกถึงสามช่องทาง ช่องทางแรกคือการสแกน คิว อาร์ Code นะ ช่องทางที่สอง True Money Wallet นะคะ แล้วก็ช่องทางสุดท้าย Cryptocurrency นะคะ สะดวกช่องทางไหนใช้ช่องทางนั้นในการเติมเงินเข้าสู่เว็บไซต์กันได้เลยนะ ต่อมานะคะในส่วนของบริการมีให้เลือกมากกว่า สามร้อย บริการเลย ไม่ว่าจะเป็นของ Facebook YouTube TikTok ไอ จี หรือแพลตฟอร์มอื่นๆก็มีให้ด้วยนะ ตรงนี้จะรวบรวมทั้งเน็ตราคาคำสั่งซื้อขั้นต่ำสูงสุดแล้วก็คำอธิบายเพิ่มเติมไว้ให้ด้วยนั่นเองเนาะต่อมาในส่วนของประวัติการสั่งซื้อนะคะสำหรับใครที่อยากเช็คออเดอร์ของตนเองก็เข้ามาเช็คผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะคะ มีทั้งรหัสวันที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณคงเหลือบริการแล้วก็สถานะออเดอร์ขึ้นให้เป็นแบบนี้เลยเนาะและต่อมานะคะในส่วนของการติดต่อแอดมินสำหรับสมาชิกท่านไหนนะคะ ที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นออเดอร์ล่าช้าการชำระเงินหรือปัญหาเรื่องอื่นๆนะคะ สามารถที่จะเข้ามาแจ้งกันได้เลย จะมีแอดมินคอยตอบกลับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยกัน และในส่วนของการแนะนำเพื่อนนะคะ เป็นช่องทางการสร้างรายได้อย่างหนึ่งเลยเนาะ เพียงแค่ copy ลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วส่งให้เพื่อนเรา หากเพื่อนได้มีการลงทะเบียนได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการ ก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลย แต่ขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนั่นเองนะคะและซีรีส์หนังจีนเนาะสำหรับสายคอซีรีส์หนังสั้นนะคะ สามารถที่จะเข้ามาเช็คหรือเข้ามาดูผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะ แต่ต้องใช้ แต่ต้องซื้อบริการให้ครบ ห้าร้อย บาทขึ้นไปก่อนนะคะ มันถึงจะปลดล็อกให้นะคะ ตอนนี้นะคะก็มีให้ดูมากกว่า สามร้อย เรื่องเลย ก็สามารถที่จะมาเลื่อนดูกันได้เลยเนาะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือหน้าตาของเว็บไซต์ เค เอ็ม Social ลองเข้ามาใช้งาน ลองเข้ามาศึกษาดูกันได้เลยนะคะ เอาละค่ะ เราจะพาทุกคนกลับไปดูตอนนี้ยอดของเราเป็นอย่างไรบ้างนะตอนนี้นะคะ ยอดแชร์ของเราคือไม่มีเลยเนาะ ขออนุญาตลองอีกรอบหนึ่งนะคะ อ่ะ ตอนนี้นะคะ ยอดของเราก็ยังไม่ขึ้นนะคะ งั้นเดี๋ยวเรานั่งรออีกสักพักหนึ่งนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ขออนุญาตตัดไปตอนที่ยอดขึ้นแล้วดีกว่าเนาะ และนี้นะคะ หลังจากที่เรานั่งรอมาสักพักแล้วนะคะ ยอดของเราก็ขยับขึ้นมาเป็นแชร์ ห้าสิบ ครั้งเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ถือว่าคำสั่งซื้อของเราสำเร็จแล้วนะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจเราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะ สามารถที่มีก็ลองเข้ามาใช้บริการตามกันได้เลย และสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ